ครับ พบกับเรานะครับผม ช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับผม สวัสดีวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์นะครับผม 2566 นะครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับเนาะ นะครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่าน สวัสดีพ่อๆ ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวช้างทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในไลฟ์ไอวิคลิปนี้นะครับผม <laughs> นะครับ ติดไลฟ์สดเนาะนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็มาดูอาการของพ่อใหญ่นะครับ ตกมันเนาะครับเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 11 นะครับ ที่พ่อใหญ่ตกมันนะครับ ก็เริ่มตกหนักแล้วนะครับผม นะครับ น้ำมันก็ไหลที่ขมับนะครับผม นะครับ แล้วก็ปิกาจูนะครับ ไหลที่จูแล้วนะครับ เริ่มไหลที่จูแล้วนะครับผม นะครับ นิดนึงนะครับผม อ๋อ นี่นะครับ เริ่มไหลแล้วนะครับผม นะครับ ก็ยังเข้าได้นะครับผม นะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับผม นะครับ ดูจากสีหน้าแววตาก็ยังเหมือนนะครับ ก็มีไม่ค่อยสะบัดหูก็มีนะครับ เวลาเข้านะครับผม ปีนี้มาเร็วนะครับ ตกเร็วนะครับเนาะ ปีนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ พ่อใหญ่สมบูรณ์นะครับผม นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ได้ทานทั้งหญ้าทั้งสับปะรด แล้วก็ผลไม้ในทุกๆ วันนะครับ พ่อใหญ่ก็มาแต่หัวปีเลยนะครับ ปีนี้นะครับ ไม่ถึงกำหนดนะครับเนาะ ก่อนกำหนดนะครับ กำหนดจริงก็จะเดือนเมษานะครับ ที่ตกทุกปีนะครับผม ปีนี้ ปีที่แล้วนี่ตกสองรอบนะครับผม ปีนี้มาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ได้ 10 วันแล้วนะครับ 10 วัน 11 วันนะครับ เพราะว่าตกตั้งแต่วันที่ 31 นะครับเนาะ นะครับ 31 มกรานะครับผม นะครับ ก็นี่ก็วันที่ 10 กุมภาแล้วนะครับ นี่นะครับ พ่อใหญ่ก็น้ำมันไหลนะครับ เต็มที่เลย ก็ขอให้พ่อใหญ่ตกเร็วๆ นะครับเนาะ จะได้หายปวดหัวออกเยอะๆ นะครับ จะได้โล่งนะครับผม ดูเหมือนขมับเขาจะบวมๆ นะครับผม นะครับ เหมือนน้ำมันนี่ไหล วันนั้นออกไปรับนักท่องเที่ยวนะครับ วันที่ตกมันนะครับ พ่อควาญวีระก็ออกไปรับนักท่องเที่ยวนะครับผม เราไม่รู้ว่าช้างเราตกมันนะครับ ผมก็ใส่แยงรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ วันนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าช้างเราตกมันนะครับ ก็ขี่ไปนะครับ พอดีได้กลิ่น เหมือนเขาก็ได้กลิ่นนะครับ ช้างพังที่มาใหม่ด้วยนะครับผม นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คลิปพ่อใหญ่ขุมทรัพย์ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ขุมทรัพย์ด้วยนะครับ แต่ก็ยังเข้าล้างงาให้ทุกวันเนาะ อยากให้พ่อใหญ่ได้ตกแบบนานๆ นะครับ จะได้เต็มที่นะครับผม นะครับ ถ้างาไม่เน่าก่อนนะครับเนาะ นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ขุมทรัพย์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ